เออมันกอดกันเหรอ
เขากอดกัน
เออว่ะมันกอดกันมันหนาวเนี่ย
อ้าวตอนนั้นมีลูกก็เลยเอาลูกไปเล่นเครื่องเล่น ลูกไม่หนาวเท่าไหร่ อุ้ยน่ารัก อุ้ยลูกน่ารักมาก
ไปขึ้นกินแล้วหลายตัวเลย
ครูลูกน่ารักมาก
ไอ้ยหมูนิ่งเดินเดินใหญ่เลยเว้ย
ครูโรบุตะบอกว่าขอยืมหน่อย
ไอ้เหี้ยหมูเดินวิ่งเป็นวงกลม หมูวิ่งเป็นวงกลมเลยนะไอ้โย
ต่อ
อินซี
อินซีอินซี
สวยอะ
นี่ไง
ตัวเด็กเด็กตัวเล็กนี่อุ้มขึ้นเลยนะ
ฟรีเดย์พี่รักไปไหนเนี่ย ฮะ
เด็กตัวเล็กอะไหน
เหมือนนกคุ้มบ้านเราอะ
คาเซลกรุ๊ป
ไหน
กรุ๊ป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 
สนุกใหญ่เลย เออ กระตบใส่หน้าตัวเอง โอ๊ย
ถ้าเกิดเราเอาปั้นปั้นหิมะแล้วปลาใส่กับเพนกวินนะครับมันจะเป็นอะไรไหม
ก็น่าจะโดนจับอยู่ที่นี่แหละไม่น่าไม่ได้กลับ ไม่ได้กลับแน่
มันก็เดินเล่นเหมือนเดินเล่นอะนะ
เขาอาจจะให้น้องออกกำลังกายไหม ออกกำลังกายหน่อย
อืม
หูตัวนั้นคือใหญ่มากเลยค่ะ มีตัวหนึ่งใหญ่ที่สุดค่ะ
เนี่ยสงสัยจ่าฝูงอ้วนเนี่ยเขาอะ
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
นั่นน่ะตัวริมนู้นน่ะ
ใช่ค่ะ
เอาไงดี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 
เออน่ารัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามตัว
โอ้ตัวนั้นตัวนั้นใหญ่มากน้องเพลงเห็นไหม
ดู ดูดูเลยตัวนี้อ้วนติ๊กเลยเนี่ย
เห็นเห็น
ตัวไหนตัวไหนเอาไว้ตัวเนี้ยเหรอ
นี่ไง ดูตัวนี้อ้วนเนี่ยมันใส่กินเก่ง
นกอะไรบินไม่ได้
ก็นี่แหละนก
ดูอย่าไปเอ๊ะอะอยากให้มันลงน้ำอะ
เดินไปเดินมาเนาะ
อยากให้มันลงน้ำอะ
เหมือนอยากจะมา
แล้วขนมันก็น้อยนะมันมันทนหนาวได้อะ
นู่น
ขนมันก็น้อยนะขนแบกเนี่ยตัวใหญ่อะ
อู้จมูกหูหูอ่ะอ่ะเออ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 
ตรงไหนครับบอกให้ลงไปดูข้างล่างมา
น่ารักอ่ะโอ้ย
อย่าตรงอยากลงไปตบหัวมัน
น่ารักโอ้จะบ้าเหรอพอเธอะ
อืม
อืม
เว้ยที่เล่นคนแบบว่าคาดมากเลยนะ